เข้าสู่มุมจับฉลากที่ไม่เหมือนใคร บรรยากาศที่งดงามครับพี่น้อง หลังภูเขาที่กว้างใหญ่
กว้างนี้คือว่าอายุคะ
กำลังนับฉลากครับ
มันจังได้เห็นหน้าเห็นตา
ตาสูก็มาเลยตาสู
การจับฉลากและจ่ายเงินที่โปร่งใส
หมอยืมเอาอยู่
29 บวก 1เท่ากับ 31 แพรครับผม
อ๋อตามชื่อเนาะเนาะ
ผู้จัดนั่นคือช่างอานะครับบริเวณมุทาธรรมนี่คืออำเภอหนองบัวแดง ขออภัยครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ
ทีมงานป่าพง
บ้านโจก
ขอทีมงานป่าพงก่อนค่ะ
หนองขาม
โอ้ยเพื่อนแม่โจกตัก โจก เดี๋ยวนี้ มื้อนี้ผมโจกตัก700
โอ้ยผมตายยังโก้ไม่ค่อยได้เยอะ
เดี๋ยวคุยกับพ่อตาให้ถ้าผู้ใดได้ หน่อยหรือปลาผสม
ราคาบัตรนะครับพี่น้อง 1,600 บาทครับผม
คนละเท่าไหร่ เอาเข้าไปทิ้งเนี่ยอีกคนนึงของปากผม ตรงเข้ามา เอานี่ของตรงปากผม หกแล้วบอก
ให้ตะปันโน่นเลยผมกันเลยครับ
นี่ตรง
บอสมือไหนนัดผม
ครับครับอยู่ที่
ยิ่งเอาให้ยิ่ง
เก็บเนี่ยของปากผมมาสินะ ครับ ไปละ500กิโล
จับได้ป่ะ จับได้ป่ะ
เดี๋ยวนี้มันจับฉลากให้ดูจับฉลากนะ เอาไป นี่จับบัตรนี่เจ๊ตรงนี่มาจับบัตร
ตัวนี้นะคือ
เข้าไป ยังกูไหนครบมาเลยสิเขาอ่ะ เอาโอเคจับครบแล้วโอเคแล้ว
ต่อไปตาบานตาบาน
จับฉลากเอาไปของลงให้หมดเลยนะ
เซียนสุวรรณ
ผมเนี่ยแผนผังอยู่พี่ไอ้คิวแผนผังมาจากไหนให้ป๋าดูดิ
นึกได้ใส่อะไร
ในนึงอยู่ไหนเนี่ย ทั้งไหนเนี่ย
คนละจักบาทนี่
1,700ค่ะพ่อไก่
19อยู่ไหนวะ19
มันไม่ครบเพิ่มอีก100 1,700
แถว3จริงเหรอ
แล้วก็โพสต์ยังไงล่ะ
รอต้นกล้วย
ไก่ ช่างไก่ช่างไก่ค่ะ
นั่นละเจ็ด
ไปเดินแผนผังแล้วเดินทาง
เดี๋ยวผมจะถามช่างอ่าง
เอาอัชระหนูก็บอกเอา บ้านหอดพี่หรือบอกคนบอก
เสื้อเหลืองเซียนปอน
ฉลากที่เหมือนกัน
อ๋อสั้นนั่นเลยคือน้องเหรอ สั้นเลยคือน้อง มันกลมกันมันไม่รู้ละ
ทีมงานตาชิดจะมีอยู่5คนนะคะ ตาชิด1ไป
คิดสอง
อันนี้ตาชิด2
อมลูกคุย
อันนี้ของพี่
ไปคิดสามไป
3,000
ผู้ใดจองก็ผู้ใดจับเด้อ
ใบละร้อย จับหน่อย เบิ้งไป
พี่น้อยบ้านโพ
ไทยแล้วไทยลูก
สาม
1 ถึง 6เลยว่า7มาพี่8 9 10ไปพุ่น
บองของผมอยู่มุมนะ6เนาะ
แม่น6 1 ถึง 6
แล้วจำไปเพิ่มกัน
สามไม่ได้ปลอม1 2 3
จับเลยป่ะเนี่ยจับเลยป่ะเนี่ย จับเบอร์เลยป่ะเนี่ย
ตาธิดาเนี่ย ตาธิดา
27ได้ฟังสิเนี่ย27ก็ได้ฟัง ได้ฟัง
สามที่เด็ดนี่ชุดคุณอยู่
ไม่ได้มากับทีมงานไหนคะเดี๋ยวเปลี่ยนกับช่างอาก็ได้เนาะ บ่รู้เปลี่ยนกับผู้รับเหมาเนาะ
เอาไปทูตัวเถอะวะ จับเราเดี๋ยวจะชูจะเลยเบอร์ไหน
อันนี้เขาเห็นช่างอายเลย
ช่างอาอยู่ไหนวะ
เซนโอ๊ตครับได้เบอร์อะไรครับเซนโอ๊ต
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้จับใช่ไหมฮะ
อันนี้เอาบัตรเราด้วยนะเอานี่ เรื่องของไก่
ข้อไก่
นี่จับแล้ว
ข้อไก่เดี๋ยวนะคะ ตาอูด
เอา จิ๊กจิ๊กสามคนเลยครับจิ๊กจิ๊ก
เดี๋ยว
เหลือโอน1,700ส่งเลขที่18ครับ
โอ้ยมันหมานครับเซนโอ๊ตครับผม
มันเป็นอ้อมมันเป็นลูกอ้อม
4,000
พี่จะโอนไหมคะ สุดท้าย
น้องครับสรุปกี่เซียนครับเนี่ย
ช่างอาที่เบอร์ใด เปลี่ยนเลย ช่างอาไม่ได้จับนี่ดิเอาเบอร์หัวไป
ช่างอาเลยครับเบอร์สุดท้ายน้องอันจับให้ใช่ไหมฮะ
28
28
เอามาแม่ขอยืมก่อนแถวนี่27 28โอ้มันอยู่ไหนกัน น้ำเล็กทุกของ เลิกยูคูน่ะ แม่น เอ้ยเลิกยูของ ของเลยของ
เป็นรูปตัวยู
น้องครับทั้งหมดกี่เซียนครับน้อง น้องทั้งหมดกี่เซียน
32ค่ะ
32คนละเท่าไหร่ฮะสรุป
1,700ค่ะ
1,700 บาทนะฮะ
30แพรบวกผู้รับเหมา2ค่ะ
อ๋อครับผมเป็น32นะฮะ สรุปแล้วบัตรราคา 1,700 บาท น้องครับมีรับประกันปลาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวตามดูบรรยากาศ เซียนแห่ ลงแล้วลงแล้ว มีทั้งเรือมีทั้งแพพี่น้องครับผม
มาเอาขึ้นต้อยกันนะ บนรถมาครับมาเอาขึ้นต้อยกันให้มัน
32 แพครับพี่น้อง กางเกงแดงนะฮะ นั่นคือเงาะป่า เสื้อสีชมพูครับผมเจ๊จงเจ๊จง ตัวนักกีฬาที่เรารู้จักชื่อท่าน เสื้อสีส้มเซนสันเซนสัน เสื้อสีน้ำเงินนะครับผมนั่นคือ ช่างหนุ่ย เสื้อสีส้มนั่นคือ ดุลบ้านโพ เสื้อสีฟ้าป๋าพงบ้านหนองยาลังกา ใกล้กันฮะเซนพงเซนพงเสื้อน้อย เสื้อสีแดงนะฮะ ใส่หมวกลายทหารเซนพัดบ้านใหม่พัฒนา เซนโรยเซนโรยครับผม เสื้อสีเขียวไม่ทราบชื่อ กำลังพายเรือไปนี่ไม่ทราบชื่อเช่นกัน เซนกำเซนกำสมใจ ช่วงระหว่าง แนะนำตัวนักกีฬา เสื้อสีแดงนั่นคือ จิตเสื้อน้อย เสื้อสีส้มเสื้อสีแดงเสื้อชมพูไม่ทราบชื่อครับผม ชิดพระไร่ครับชิดพระไร่อยู่ข้างฝั่งข้างฝั่ง32 เซียนครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม บรรยากาศที่หอมหวน คลิปเดินทางไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาจนกว่า เซียนจะลงแพทั้งหมด นำแพลงมา นำเรือลงมาทั้งหมด ชุดแดงฮะเซนอูดเซนอูด เสื้อสีเทาคาบบุหรี่นั่นครับผมรอๆนั่นคือเซนอ้น มาจากบ้านเข้า วันนี้กล้องผม ภาพคมชัดเหลือเกินครับพี่น้อง มีศาลา ยื่นออกไปสักเล็กน้อยครับผม ช่างอาเบอร์28คนสุดท้าย เดี๋ยวขออนุญาตถาม ช่างอาอีกครั้งหนึ่งฮะช่างอาครับมีรับการปลาไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวคุยเจ้าของบ่อให้ครับผม
อ๋อมีการคุยเจ้าของบ่อให้นะฮะ อ๋อ ก็ยังดีครับหลังจากที่นะฮะมีการหว่านนะครับถ้าปลาไม่ได้ดั่งใจนะครับหรือ ไม่สมมาพาควรเท่าไหร่นะครับ ช่างอานะครับจะคุยกับ เจ้าของบ่อให้ ถือว่าโอเคครับผม สุดยอดครับช่างอา <laughs> มุมนั้นจะเป็นมุมของเงาะป่าครับเงาะป่า เดี๋ยวจะเลือกมุมทุ่มแทงทิ่มแทงที่เหมาะสมที่สุดครับพี่น้อง เส้นนองอยู่มุมนั้นเหรอเส้นนองผัวยายอัน อ้าวเส้นสุบันเส้นสุบัน โอ้ย ดีไม่ยี่สกไม่ทิ่มตาท่านเมื่อกี้เนี่ย มาตำผมเด้อ โอ้ย รับชมไปบรรยากาศเรื่อยๆครับพี่น้องนั่นคือเซนดุลบ้านค่ายนะฮะ กำลังเอาเท้าแทนพายครับผม นั่นนะฮะเสื้อสีแดงครับ พ่อเฒ่าบ้านคำน้อย เชียงหาถือโพยไปนะฮะหน้านั้นหน้านะ ท่าทางนะฮะกระดาษไปนั้นนะฮะน่าจะเป็น ตารางบอกครับผม
อะไรคะ มาดูได้เบอร์ใด
เสื้อสีส้มคนนั้นนะเซนอาร์มเซนอาร์ม ชี้ ซ้ายชี้ขวานั่นแหละครับ เซนอาร์มเซนอาร์ม เอาได้ปลาอะไรน่ะ เซนสุบันได้อะไรปลาใส่กระชังอ่ะ ฮะปลาอะไรน่ะ โอ้ปลาบูเหรอสองตัวเลยเหรอน่ะ <laughs> ฮะ อยู่ในไม้เหรอ ผลพลอยได้อะ เซนสุบันได้ดีแท้ <laughs> ได้สองตัวแล้วเหรอ ชงาก็ เอาตารางนะครับ ไปตรวจดู ความเรียบร้อยว่าเส้นแหนะครับ ถูกต้องหรือเปล่าเขาท่าเนาะ <laughs> ก็ยังดีนะฮะช่างอานะครับเขาก็ เห็นใจนะครับเซียนที่ กระชังไหนนะฮะแพ้ไหนที่ไม่ได้นะครับก็เราก็จะคุยเจรจากับเจ้าของบ่อ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะหว่านนี่นะฮะ เซียนแหฟังดูแล้วก็มีความแบบอบอุ่นใจนะครับ เพราะค่าบัตรถือว่าแพงครับแพงแพง ถอดเสื้อมีอยู่ท่านเดียวนั่นคือช่างอาครับผม ท่านอื่นไม่ถอดเสื้อ <laughs> เดี๋ยวนะครับกำลังจัด นะ กล้องก็โฟกัสมาด้านซ้ายครับผม ยังเหลือครับยังเหลือยังเหลือ ยังเหลือนะครับอีกหนึ่งเรือครับผมอีกหนึ่งเรือ เรือนี้เป็นของใคร อินซีหัวกุไรให้อินซีหัวกุไร กำลังจัดแจงอยู่หยิบพกติดฟังหยิบพกติดฟัง นั่นคือเสียงของ เซนนองพัวเยอัน ผมจะเริ่มนับนะครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9 10 31 32น่าจะเริ่มลงตัวแล้วครับพี่น้อง จะเป็นทั้งหมด1แถว2แถว3แถว4แถว5แถวครับ เบื้องต้นนะฮะเป็นปลากระโห้ยี่สกนวลจันทร์ นิลตะเพียนครับผมปลาช่อน ได้ไปแล้ว2ตัวปลาช่อนหรือปลาบู่มานี้ครับพี่น้อง <laughs> เส้นสุบรรณได้ไป ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิปในช่วงนะฮะการจับฉลากแล้วครับแล้วก็ วางตารางนะครับ เรือก็ดีแพก็ดีลงไปในบ่อนี้ครับพี่น้องเราจะจากลากันมุมที่สวยนะฮะคือมุมนี้โอ้สวยมากครับพี่น้องครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชม เราก็ไปพบกันอีกในช่วงทิ่มแทงครับผมตามเหมือนเดิม